เพลงที่ดีนะครับ อยากร้องบ้างเหมือนกัน แต่ว่าร้องภาษาอังกฤษไม่เป็น
อยากร้องบ้าง Natty อยากร้องบ้างแต่ร้องภาษาอังกฤษไม่เป็น
ขอสักฮุกหนึ่งได้ไหม
โอเคครับ
ขอ intro แบบตะกี้เลยนะ
ขอเสียง Natty หน่อยครับ โรแมนติกมากครับแนท แนทจะร้องให้พวกเราฟังทุกคนนะครับ
ฟังแล้วนึกถึงบ้านพี่ ขอเป็นภาษาไทยนะครับ
ผ่านไปสองปีที่เธอมาหายจาก เขาบอกว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำก็จำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ ยังไงมาขายตัวสู่ในโก ลก
Natty ครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนมาก
ฟังแล้วนึกถึงบ้านเหมือนกัน แต่ในแง่อาภัพหน่อย
ผมไม่อยากจะบอกว่าผมอยู่ในระยะใกล้มากครับตอนที่แนทพยายามทำเป็นพี่ปูพงศิษฐ์นะครับ
มันก็ไม่เหมือนนะแต่ว่า
มีหน้าสั่นใช่ไหม พี่ขาย หน้าสั่นมากนะครับ ต้องซูมหน่อยนะครับโอเคครับ
ซ้อมตั้งแต่เมื่อวาน
อยากจะเล่นมานานนะครับก็ ใกล้แล้วยังใกล้ยังไออัลบั้มของแนทยังใกล้ยังครับ
ขออนุมัติจากพี่บอย
ล่าสุดเป็นเป็นยังไงบ้างครับเพลงของแนท
ข้ามไปเลยครับ เราคุยเรื่องงานนี้ดีกว่าไม่มีใครเขาสนใจหรอกนะ